ย้อนแย้งกับ
อืม
สิ่งต่างๆ เจตนารมณ์ต่างๆขององค์กรที่ทำปฏิบัติต่อควีนคนก่อนๆมาอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบเราดูแลทั้งที่พักเรื่องของอาหารการกิน
อืม
แต่เหมือนที่แชมป์ไลฟ์ไปอะครับก็คือเหมือนว่าน้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้าง request เยอะมากๆ
อืม
อันนั้นไม่ได้ อันนี้ไม่ชอบ อันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมวินาทีแรกที่เราได้เห็นคลิปที่เขาออกมาอธิบายความรู้สึกนะตอนนั้นเพราะแน่นอนแหละพี่แชมป์คือหนึ่งคนที่อยู่ใกล้ชิดเหมือนกัน
อื ม ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกแบบจริงๆน้องไม่น่าพูด
อืม
ครับผมจริงๆไม่น่าทำเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันมันพูดแล้วมันอาจจะทำให้แบบกระแสตีกลับหรือว่าตัวเองอาจจะดูแย่ไปในหลากหลายเพราะว่าเชื่อเลยว่าคนไทยหลากหลายคนเนี่ยชื่นชอบน้องมากในตอนประกวด
อืม อืม
ซึ่งอาจจะเห็นว่าน้องเป็นคนที่แบบเอาโอเคสวยคนหนึ่งเป็นคนที่ดูใจดีเข้าหาสื่อเข้าหาคนได้ง่ายแต่สุดท้ายแล้วมันกลายมาเป็นว่ามันคือเบื้องหลังที่ทั้งทีมงานหลากหลายคนก็ได้เก็บเอาไว้ข้างใน
อืม อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้บอกใคร เพราะเราก็คิดว่าอ่ะโอเคก็มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แม้แม้กระทั่งเราอาจจะมีแบบว่าเออมีบางมุมที่แบบอยากได้แบบนั้นแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นแบบเออแบบนั้นเหมือนกันเราก็คิดแค่นี้แต่พอจนแล้วจนรอดมันแบบมันหลายครั้งเจอเรื่องนี้มันก็ยิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้ามันมาเรื่อยๆครับ
อืม
ตั้งแต่เกิดเรื่องคุยกับบอสหรือยังพี่แชมป์พี่แชมป์ได้คุยกับบอส
ตั้งแต่เกิดเรื่องก็มีคุยจริงๆปัญหาเนี้ยมันมีคุยมาตลอดครับภายในองค์กร
อืม
ทั้งกับทางบอสเองหม่ามี้เองหรือว่าทางทีมงานทั้งหมดครับว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตั้งแต่ที่อย่างอย่างที่บอกเลยครับว่าตั้งแต่ที่น้องมงมามันก็จะเริ่มมีเข้ามา request ละฉันอยากได้นั่นฉันอยากได้นี่ฉันอยากแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็อ่าโอเคเข้าใจว่าเหมือนเป็นการแบบ brainstorm กันระหว่างน้องและองค์กรในการ sharing ว่าอ่ะน้องอยากได้ประมาณไหนพอเราก็พยายามแบบโอเคปรับตัวเข้ากับน้องให้มากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำต่างๆแต่ทีเนี้ยมันก็เริ่มหนักขึ้นทุกวันครับอยากเป็นปั๊บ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 แบบนี้จริงๆมีเรื่องราวหลากหลายอย่างเลยกับการแบบที่เจอมา
อืม
ที่อาจจะไม่ได้พูดไปในไลน์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
บอสรู้สึกอารมณ์เป็นยังไงบ้างคะพี่แชมป์ตอนนี้
อืม
ของอาของใครครับ
พี่ณวัฒน์
ของบอสก็อาจจะมีทั้งผิดหวังครับแชมว่าหลักๆเลยคือก็บอสก็คงแบบว่าเสียใจแล้วก็ผิดหวังที่ว่าเรามาเจอกับบุคคลประมาณนี้เพราะหลากหลายอย่างที่น้องพูดไม่ว่าจะเป็นทั้งการแสดงออกต่างๆต่อหน้าสื่อต่อหน้าคนในองค์กรณขณะช่วงประกวดอย่างที่บอกครับว่าทุกคนอ่ะช่วงประกวดอ่ะอยากได้ตำแหน่งหมดทำอะไรก็ได้แต่พอหลังประกวดหลังจากนั้นครับมันคือบทพิสูจน์ตัวจริงมากกว่าว่าเป็นคนจริงหรือไม่จริง
อืม อืมพฤติกรรมของของตัวเขาอะค่ะเริ่มเปลี่ยนไปหลังรับมงประมาณ
อื ม
เป็นเดือนไม่นานแค่ไหน
จริงๆแชมป์ว่าเขาเป็นคนที่ request แบบนี้มาตลอดอยู่แล้วครับเพราะว่าเท่าที่ฟังจากท่านอื่นๆที่เคยทำงานร่วมก่อนหน้านี้ครับก็จะมีแบบคนที่ค่อนข้างจะ request request เยอะค่อนข้างมากอยากจะได้แบบนั้นอยากจะได้แบบนี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ทำความเข้าใจว่าเออเขาอาจจะเป็นแบบ perfectionist ที่แบบว่าต้องการความเป๊ะแต่เท่าที่ดูมามันไม่ใช่มันคือความ รักสบายของเขาซะมากกว่าครับ แล้วก็มีอะไรที่แบบบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออแบบ attitude เขาแปลกๆอย่างเช่นตอนไปเกาหลีอันเนี้ยอันนี้แอบขอเล่านิดนึง
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ได้แบบพูดตอนไลฟ์อย่างตอนไปเกาหลีอะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งน้องก็รู้อยู่แล้วว่าเราไปอ่าเป็นการขอบคุณสปอนเซอร์ที่เขา support เวที Miss Grand International ก็คือโรงพยาบาลนานะ เขาดูแลดีมากครับ เขาจองตั๋ว แล้วน้องก็ไปนั่งเป็น Business Class ด้วยนะครับ เราก็จองแบบดีมาก โรงแรมก็พักเดี่ยวอะไรแบบนี้ ไปดูแลอาหารการกินดูแลดีหมดทุกมื้อ พอไปอ่าโอเคอันนั้นตัด part ไปขอบคุณสปอนเซอร์ ประโยคแรกที่น้อง direct message มาหาทางทีมงานคืออะไรรู้ป่ะครับ คุณช่วยติดต่อค่ายเกาหลีดัง ๆ ให้ฉันได้ไหม ฉันอยากไปจอยกับศิลปินไปถ่ายภาพกับศิลปิน
อืม
คือเหมือนว่าคือเขาก็คงมองเขาว่าตัวเองเขาคือ star คนหนึ่งเขาอยากไปจอยร่วมสังกัดกับศิลปินเกาหลีอะไรแบบนี้นี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ย
อืม
you อันเนี้ยคือเรามาขอบคุณสปอนเซอร์แล้วอยู่ดีคุณจะแบบว่าอยู่ดีมาแบบหลีกไปแบบจะไปหาแบบศิลปินไปอ่าค่ายต่างๆ อย่างนั้นได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยครับคือเราควร
อืม
respect กับสปอนเซอร์ที่เขาพามามากกว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนความแปลกนิดนึงที่เราค่อยๆเจอมาอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
แล้วมีพฤติกรรมอะไรอีกไหมคะที่ที่แชมป์รู้สึกว่าแบบไม่ไม่ชอบที่สุด
อืมจริงๆการรู้สึกไม่ชอบที่สุดเลยใช่ไหมครับเท่าที่เจอมาเป็นน้องเป็นคนที่เหมือนอย่างที่ที่ที่เราได้พูดไปครับก็คือว่าเป็นคนชอบใช้
อืม
ใช้ทีมงานอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นซึ่งอยากจะบอกเลยว่า queen ที่เจอมาแต่ก่อนเนี้ยโอ้โหบุกป่าฝ่าดงแบบว่าสู้มากเป็น queen ที่สู้มากดูแลตัวเองได้แต่เนี้ยคือเรื่องที่เจอหนักๆเลยคือตอนจะไป homecoming ที่อินเดีย เหมือนที่แชมป์ไลฟ์ไปทางอ่า เอ็น ดี คนใหม่ก็มีการระบุมาแล้วว่าอ่าโอเคเรื่องของ ticket เนี่ยเขา support ก็คือจะเป็น business สามที่ก็คือจะเป็นคุณณวัฒน์หมามีแล้วก็น้องอีก สาม ที่จะเป็นทีมงาน staff ของ MGI ก็คือที่ไปก็คือว่าตอนนั้นอ่ะก็คือวางแผนไปก็มีแชมป์ใช่ไหมครับที่ไปแล้วก็มีเต๋าแล้วก็เป็นน้องทีม production อีกคนหนึ่งซึ่งโควต้ามันก็เต็มแล้ว แต่ว่าน้องจะ request บอกว่าให้ตัดทีมงาน MGI ออกไป สอง คนเพื่อจะเอาช่างหน้าช่างผมไปสำหรับน้องเขาเพื่ออยู่ homecoming นี่ก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วช่างอินเดียไม่มีหรอ น้องบอกน้องก็เป็นคนพูดว่าช่างที่นู่นแบบแต่งไม่ถูกใจน้อง น้องอยาก request ช่างไทยไปแล้วบอกอ้าวถ้าเกิดเอาช่างไทยไป แล้วใครจะ support เรื่องค่าตั๋วค่าอะไรน้องก็จะแบบเหมือนผลักภาระมาว่าก็ทาง you ไงอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า
ก็คือจะแบบเฮ้ยแล้วแบบอ้าวทำไมพอเวลาแบบเราก็มองภาพไปยังคนเก่าๆอย่างลูเซนาอิซาเบล่าหรือคนก่อนๆเงี้ยเขาไปคนเดียวบางทีเดินทางแบบไปต้องแบ่งกันไปครับแบบบอสไปประเทศนึงหมามีประเทศนึงแล้วน้องไปประเทศนึงน้องยังดูแลตัวเองได้อย่างลูเซนานี่แบบหน้าผมขยมเองเลย
อืม
แต่นี่คือแบบว่าฉันทำอะไรไม่เป็นเลย
อืมพี่แชมป์คะงั้นแสดงว่าที่ผ่านมาในระหว่างที่ทัวร์เนี่ยแสดงว่าตัวตัวเรเชลเองนี่ก็คือไม่ได้แต่งหน้าเองเลยเหรอคะหรือว่าไง
อันนี้ฉันไม่ทราบ แชมป์ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่ากฎก็ไม่ได้ห้ามครับว่าแบบอ่ะอาจจะเอาช่างแต่งหน้าไปช่วยเติมได้ระหว่างการประกวดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ไงว่าน้องแบบ
อ่า
ความสามารถได้ขนาดไหน
อืม
ตอนที่อยู่ในกองอะครับหลายคนอาจจะไม่ได้เผยว่าส่วนอ่อนแอของตัวเองมาให้ดูหรอกว่ามันแบบว่าเออมีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าพอหลังจากนั้นมากกว่าเราได้เห็นอะไรมากแล้วก็เยอะขึ้นอย่างเรื่องของอาหารการกินก็ดีอย่างเงี้ยครับแบบที่น้องบอกว่าขาดการดูแลเรื่องของอาหารการกินแล้วตอนที่อ่าไปอยู่อย่างเงี้ยอย่างเช่นโรงแรมที่เราไปอยู่ไปอยู่หลังจากที่มง
อืม
coronation เรียบร้อยใช่ไหมครับก็ย้ายไปของสปอนเซอร์กับที่ทวินทาวเวอร์ห้องกว้างแล้วน้องก็อยู่คนเดียว ห้องกว้างมาก
อืม
กว้างแบบกว้างแล้วมีสองเตียงแต่น้องบอกว่าห้องคับแคบที่วางของไม่พอแล้วเรื่องของอาหารการกินน้องแบบไม่ไม่ค่อยได้กินอะไรอาหารเช้าเขาก็มีดินเนอร์เขาก็เลี้ยงถ้าเกิดตัวน้องเองอะ
อืม
request บอกเขาเขาก็มาให้อยู่แล้วรวมถึงแม้กระทั่งแชมป์เองกับตัวทีมงานเองก็มีการสั่งอาหารให้น้องตลอดอยู่แล้วครับมีการถามเสมอว่า you อยากกินอะไรเพราะแชมป์เข้าใจน้องว่าเป็นน้องเป็นมังสวิรัติ เราก็มีการ request เลือกร้านที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมาส่งให้น้องพอมาถึงแชมป์เคยเจอเลยตอนนั้นจะไปทำงานงานหนึ่งแชมป์ก็ request ร้านแบบดีๆมาให้น้องเลยน้องบอกว่าน้องไม่กิน
อืม
บอกว่ามันแบบไม่น่ากิน
อืม
แล้ว ครับผม
อย่าง
น้องบอกว่าอยากกินเป็นแบบ vegetarian อีกแบบหนึ่งซึ่งแบบอ้าวแล้ว <laughs> you ไม่บอกเราก็ถาม you แล้วอะไรเงี้ยอ่าโอเคเราก็โอเค
อืม
skip ไปไม่เป็นไรเพราะว่าเราเข้าใจว่าเอออารมณ์นะตอนนั้นแบบอยากจะกินเราก็อ่าโอเคไปออเดอร์ร้านใหม่มาให้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแม้กระทั่งตอนไปอยู่บ้านแกรนเองก็ดีอย่างเงี้ยซึ่งน้องบอกว่าไม่มีอุปกรณ์ทำครัวอะไรซึ่งแบบเหมือนที่เห็นในคลิปอ่ะเราไปบ้านแกมาทำกิจกรรมมาต้องกี่ครั้งแล้วอะไรเงี้ยครับกระทงกระทะทุกอย่างมีหมดอาหงอาหารสามารถทำได้หมดอะไรเงี้ย
อืม
แม้กระทั่งไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรเงี้ยน้องก็จะแบบว่า request ว่าไม่อยากไปน้องก็จะใช้แบบทีมงานบอก you ไปซื้อฉันสิ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยจะเจอแบบนี้ตลอดเวลาครับ
และอย่างการถอนตัวครั้งเนี้ยค่ะเรื่องของรางวัลเงินรางวัลต่างๆเราต้องคืนองค์กรหมดเลยไหมคะสำหรับ
อืม
อื
ราเชล
มจริงๆแล้วถ้าเกิดส่วนที่ผ่านไปเนี่ยต้องเป็นฝ่ายทาง legal ให้ฝ่ายกฎหมายลองเอ่อคุยดูครับว่าหลังจากอ่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงหรือว่าก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงแต่ว่าก็ได้มีออกหนังสือ notice ไปแล้วครับให้คืนสายสะพายกับมงกุฎให้มาคืนที่กองประกวด
อืม อืม
เห็นบอกว่าจะมีการดำเนินคดีด้วย
อ่าอันเนี้ยครับก็ต้องเป็นขั้นตอนของทางคุณเทเลซ่าแล้วก็ทางคุณณวัฒน์ครับเพราะว่าตอนที่น้องออกมาคลิปที่พูดอะก็มีการพาดพิงแล้วก็พูดเชิงในลักษณะที่ว่าให้คนอื่นเข้าใจผิดในลักษณะของตัวบุคคลและองค์กรด้วยครับ
อันนี้คือข้อหาเบื้องต้นคร่าวๆใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือน้องอะก็ทำผิดข้อสัญญาหลากหลายอย่างเลยครับ
อืม
แทบจะทุกข้อเลยไหมคะหรือว่าทุกข้อเลย
ก็เหมือนตอนนี้เรามี announcement ไปแล้วทางทางทางเพจ Miss Grand International แล้วก็ทางเพจ Miss Grand Thailand ครับก็มีบอกแล้วว่า list ที่น้องแบบ อะไรยังไงบ้างที่เราอ่าทำหนังสือไปในการ notice ว่าเราอาจจะขอปลดออกจากตำแหน่ง แต่น้องก็เหมือนแบบชิงก่อนว่าแบบเอ้ยฉันลาออกจาก
อืม
ก่อน
ตำแหน่งเองเพื่อให้แบบว่าให้ตัวเองแบบดูดีแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยครับให้สังคมแบบเห็นใจ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะปัญหาเนี้ยมันเกิดสะสมมาแบบค่อนข้างนานพอสมควรครับกับการที่เป็นแบบนี้ที่เกิดขึ้น
ก็คือยืนยันอีกครั้งว่าตั้งตอนแรกบอสตั้งใจว่าจะปลดใช่ไหม
จริงๆมีการคุยแล้วครับแต่ว่าน้องอ่ะเริ่มเริ่มออกออกไลน์ค่อนข้างเยอะมีการดื้อมีการบอกว่าถ้าเกิดยูไม่แบบโอนเงินรางวัลอันนี้มาฉันจะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรามีหลักทงหลักฐานหมดในเรื่องของการขอเอกสารกับการโอนเงินไปต่างประเทศเหมือนอย่างที่บอสบอกครับว่าการโอนเงินไปต่างประเทศเนี่ยมันต้องใช้หลักฐานหลายอย่างทั้งที่อยู่ Swift Code Book Bank ชื่อต่างๆแต่น้องหนึ่งคือน้องส่งไม่ครบแล้วจะเป็นคนที่แบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไม่ติดเอ่อไม่ค่อย on social บางทีเราไลน์ไปวันนี้อีกสามวันค่อยตอบอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยให้การทำงานล่าช้าแต่ว่าประเด็นคือตอนที่น้องมาไทยเราก็จะให้เงินสดแล้วแต่น้องก็เลือกที่จะไม่เอาบอกว่าจะให้โอนเข้าบัญชีก็เลยงงเหมือนกันว่าแบบแล้วจะให้ทำในรูปแบบไหนทางนั้นที่ทางเราก็พยายามปรับเข้าหาน้องค่อนข้างเยอะพอสมควร
พี่แชมป์ก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ว่าเอ่อโกงอายุอันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
อันนี้เรื่องโกงอายุน่าจะถ้าเกิดในพาสปอร์ตเหมือนที่บอสบอกเลยครับว่าตามนั้น อันนี้ฉันไม่ไม่ทราบเรื่องรายละเอียด detail เชิงลึกครับว่าว่าประมาณไหน แต่ของแชมป์อาจจะดูภาพรวมจะเจอในเรื่องของแบบว่าออกมาพูดในฐานะของการคนดูแลสปอนเซอร์แล้วกัน
อืม
น้องก็ทำไม่น่ารักค่อนข้างหลายอย่างครับอย่างเช่นพาแม่พาน้องไปทำศัลยกรรมโดยที่ไม่บอกเราสักคำอย่างน้อยทักมาบอกแชมป์คือแชมป์ไม่ได้เป็นคนห่วง contact เพราะว่าน้องๆหลายคนก็มาทักแบบว่าเออขอแบบไปทำอะไรแบบนี้แต่น้องอยู่ดีแบบให้แม่ติดต่อไปเองแล้วเราเพิ่งมาทราบปัญหาตอนที่มันเกิดเรื่องไปแล้วทางที่เราก็ไม่ไม่รู้อะไรเลยก่อนหน้านี้เพราะว่าทางอ่าที่สปอนเซอร์ก็เข้าใจว่าทางน้องมีการมาขออนุญาตแล้ว
อืม อืม
แล้วอย่างนี้ทางกองกลัว
อ่า
feedback กลับไหมคะว่าแบบไม่ยอมตรวจสอบตั้งแต่แรกเรื่องอายุอะค่ะ
อืมเรื่องอายุน้องเหรอครับอืมจริงๆอันเนี้ยแชมป์ว่ามัน on ในพาสปอร์ตมันเป็นประมาณตามนั้นอยู่แล้วครับ
อืม
มันมีหลักฐานอะไรตรงนั้นอยู่แล้วจริงๆให้ทางฝ่ายกฎหมายดีกว่าเพราะว่าของแชมป์อ่ะจะดูใน part ของการดูแลหลังจากได้ตำแหน่งเป็นหลักแล้วก็ในเรื่องของสปอนเซอร์ครับที่เจอมา
อืมอย่างกรณีสปอนเซอร์ค่ะพี่แชมป์มันทำให้เราเหมือนเสียเครดิตไหมแบบว่าการที่เขาแบบพาย่าแอบไปทำโดยที่ไม่ได้บอกเราอะไรอย่าง
จริงๆค่อนข้างกระทบไหมกับองค์กรไม่ได้กระทบหนักมากครับแต่ว่าเรามีการคุยถึงปัญหาเหตุและผลแล้วก็ทางทางนานะน่ารักมากครับก็แบบ เขาเข้าใจแล้วเขาก็แยกแยะได้ออกว่าปัญหามันเกิดจากใครมันเป็นตัวบุคคลไม่ใช่องค์กรทีเนี้ยครับก็เลยมีการได้คุยกับทางอ่าทางโรงพยาบาลนานะแล้วว่าปัญหาเกิดจากอะไรขึ้นซึ่งมันก็มาจากหลักๆเลยก็คือทั้งตัวน้องแล้วก็ครอบครัวของน้องที่ทำไม่ค่อยน่ารักให้กับทางโรงพยาบาลค่อนข้างเยอะเลยครับ
อืม
จริงๆเรื่องมันแดงมาจากอะไรอะคะทำไมถึงมา
เออ
จุดแตกหัก
รู้กันเออ
จุดเออ
จุดแตกหักของปัญหานี้จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาสะสมที่มาค่อนข้างหลายเรื่องเลยครับอย่างอย่างที่แชมป์ได้เล่าไปแล้วก็อย่างที่หม่ามิเทซ่าหรือว่าบอสได้เล่าไปมันแบบปัญหาหลายอย่างจนเรารู้สึกว่า เรา ทำงานด้วยไม่ได้กับคนนี้เราเอาคนที่พร้อมทำงานดีกว่า ซึ่งมันมีข้อเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นทั้ง ซี เจ หรือว่าคนอื่นๆ เขารู้สึก appreciate มาก แล้วก็เขาตั้งใจใน positioning ของที่ที่เขาได้รับแล้วก็ทำอย่างตัว ซี เจ เองเนี่ยเวลาไปออกงานที่ไหนจะมีทักมาขออนุญาตบอกว่าเอ้ย อันนี้จะเป็นงานการกุศลนะ แต่ว่าขอใช้ตำแหน่งในการออกน้องมาบอกตลอดแล้วน้องน่ารักมากแม้กระทั่งจนถึงทุกวันนี้
ในการเลื่อนตำแหน่งของ ซี เจ เป็นไปตาม
เป็นไปตามที่บอก
ใช่ครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวรอประกาศ
อ่า
มีประกาศแน่นอนเดี๋ยวแป๊บๆเนี่ยครับเดี๋ยวก็ลงโพสต์แล้วครับ
แต่ณตอนนี้เขายังไม่มีการติดต่อมาโดยส่วนตัวเพื่อจะขอคุยกับส่วนตัวกับพี่ณวัฒน์
ตัวน้องใช่ไหมครับ จริงๆเรามี notice ไปทางอีเมลอะไรเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเขาก็ยัง ignore ยังเงียบอยู่
อืม
ใช่ครับ
เราเรามี deadline ให้เขาไหมคะ
จริงๆ อย่างที่บอแจ้งไปว่า สามสิบ มิถุนาครับ ในเรื่องของการ return มงกุฎ
ถ้าเกิดเขาไม่คืนมันมันจะต้องเป็น step ต่อไปจะต้องเป็นยังไง
จริงๆ อันนี้เราก็สามารถดำเนินคดีทางกฎหมายได้ครับ เพราะว่ามันก็เรามีการทำหนังสือแจ้งเตือนไปแล้ว
อ่า
แต่มันไม่ใช่มงกุฎจริงนะครับพี่แชมป์
จริงๆ มันเป็นมงมงจำลองครับ แต่ว่าเอาตรงมงจำลองมันก็มีมูลค่า มีมูลค่าเหมือนกัน
เอ่อ
จริงๆอ่ะเหมือนถ้าเกิดสมมติว่าอย่างมงหลักกับมงจำลองเงี้ยครับเราเราไม่อยากให้เรียกว่ามงปลอมมันเป็นมงจำลองที่ไว้สำหรับในการออกงานบางงานใช่ เพราะว่ามงกุฎมี
อ่า
value ค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเขามาขอโทษพี่ณวัฒน์พี่แชมป์คิดว่าพี่ณวัฒน์จะ
จะให้อภัยไหม
ให้อภัยไหมคะ
แชมป์ว่าคนอย่างเขาก้มก้มไม่เป็น
อืม
ยอมยอมไม่ลงก้มไม่เป็น
อันนี้คือจากที่พี่แชมป์สัมผัสมาเลย
สัมผัสมาเลยเขาจะเป็น feel ประมาณนั้น เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยผิด เขาจะถูกหมดแล้วเขาก็ต้องได้รับการแบบดูแลอะไรต่างๆ ที่แบบ ต้องต้องแบบดุจราชินีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เหมือนอย่างที่บอกมาคือน้องมาพูดใน part ที่น้องเป็นคนไปเสร็จอย่างนั้นทั้งเรื่องที่พักฉันบอกว่าหาโรงแรมให้ไหมที่อยู่ในใจกลางเมืองที่จะได้เดินทางไปนู่นนี่นั่นได้สะดวกไม่เอาอยากอยู่ที่บ้านแกรนสงบดีไม่ต้องเจอใครเพราะฉันไม่อยากแต่งหน้าทำผมลงมากินข้าวแล้วเจอคน
อืม
อ่ะโอเคงั้นฉันก็อยู่บ้านแกรนไป ทีนี้เธออยากทานอะไรไหมเธอ request กับทีม เอ อาร์ ได้เลย ไม่เป็นไรแม่ฉันดีลร้านอาหารไว้แล้วมีร้านอาหารอินเดียของอินเดีย community ของน้อง เดี๋ยวเขาจะมาส่งอาหารให้ทุกวันอ่ะโอเค ในเมื่อน้อง request มาแบบนี้เราก็โอเคตามนั้น นี่ก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าเกิดมีอะไรก็บอก แต่สุดท้ายอยู่ดีไปมานั่งว่าเราว่าเราแบบไม่ดูแลไม่อะไร แม้กระทั่งแบบแม่บงแม่บ้านมา request ว่าจากปกติแม่บ้านนะครับก็จะเข้าแบบประมาณ สาม วันครั้ง หรือว่าอาทิตย์หนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ยก็จะมา request ว่าจะให้เข้าแบบวันเว้นวันมาทำความสะอาด ซึ่งแบบ มันเป็นบ้านแล้วมันไม่ได้แบบสกปรกอะไรแบบเท่าไหร่อยู่แล้วเพราะคนไม่ได้แบบพลุกพล่านอะไรเงี้ยครับแต่ก็มีการแบบว่าอ่ะมา request บอกว่าผ้าเช็ดตัวฉันใช้แบบสะอุยโทษครับมันใช้ซ้ำไม่ได้ ต้องแบบเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวให้ทุกวัน ก็เลยตัดปัญหาด้วยการไปซื้อผ้าเช็ดตัวมาแบบเป็นโหลเลย
อืม
เพื่อมาวางปึ้งให้ให้น้องอ่ะใช้เสร็จใส่ใส่ตะกร้า แล้วเดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บไปซัก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ เออ แล้วบอกว่าอยู่ที่บ้านแบบห่างไกลไม่มีอะไรบ้านแกรนเหมือนเหมือนที่เห็นใหญ่โตมโหฬารมีทีวีมี Netflix ให้ดู มี kitchen มีโซนทุกอย่างมี facility มีที่ออกกำลังกาย พอมีพออย่างเงี้ยปุ๊บ ก็จะมา request อีกว่า ฉันออกกำลังกายเองไม่ได้ you ต้องหาเทรนเนอร์ไหมฉัน train ทุกวัน คือมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพิ่มแบบ
มัน refresh เก่ง
step ค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออแบบ request มากแล้วเวลาไปออกงงออกงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบว่า จะชี้เธอไปเอานั้นเธอไปเอานี่ให้ฉันฉันจะเออ
พี่พี่แชมป์พอจะสืบทราบหรือว่ารู้ไหมคะว่าตอนที่เขาอยู่อยู่ที่ประเทศเขาอะไรเงี้ยคือชีวิตเขาเป็นเจ้าหญิง
อันนี้แชมป์ไม่รู้เลยเพราะว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แชมป์อ่ะยังไม่รับรู้แม้กระทั่งบ้านแชมป์ยังไม่เคยเห็นของเขาเลยครับว่ามีความเป็นอยู่อะไรเป็นยังไงเพราะว่าเขาจะชอบเล่าว่า
มีคนรับใช้อะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
detail บ้านของเขาคือเป็นหมอทั้งตระกูล
อ่า
แล้วน้องสาวเนี่ยก็เรียนอยู่ต่างประเทศเขาก็จบมาจากต่างประเทศอะไรประมาณนี้ something อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่มันก็เริ่มค่อยค่อยค่อยมาแบบว่าเหมือนจะแบบ โป๊ะเรื่อยๆซึ่งไม่อยากเรียกโป๊ะเพราะเราก็ไม่ได้รู้เราก็ได้ไปสืบดูเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนที่แบบไปเรียนอยู่ต่างประเทศจริงเนี่ยมันก็ต้องมีหนึ่งไม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งวีซ่าหรืออะไรแต่พอเวลาเราจะขอวีซ่าตรงนั้นพอน้องบอกว่าน้องเคยไปเรียนอยู่ต่างประเทศเราก็จะขอวีซ่าตรงนั้นอ่ะเพื่อเวลาเราบินไปต่างอ่าต่างประเทศเช่นโซนอื่นเราสามารถใช้วีซ่าหรือว่าอะไรตรงเนี้ยในการยืนยันเข้าประเทศได้แต่น้องไม่มี
อืม อืม
ใช่แล้วน้องก็โอ้โหมันก็เลยแบบว่าเออเราก็ค่อยแบบซึมซับมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่เคยไปเจอคลุกคลีว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อืม
แม้กระทั่งตอนไปอินเดียเนี่ยน้องก็สาดเสียเทเสียของ เอ็น ดี คนใหม่ว่าแบบว่าเขาดูแลไม่ดีอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างงี้ซึ่งแบบ โรงแรมที่เขาเปิดให้นอนที่อินเดียตอนไป homecoming คือห้าดาวนะครับ
อ่า
เป็นห้าดาวมีอาหารแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเกิด you ลงมากิน you ปุ๊บลงบิลกับ organizer ได้เลย
อืม
แต่เนี่ยน้องก็มาบอกว่า treat ไม่ดีไปว่าไป blame อ่าองค์องค์กรใหม่ของ Miss Grand India จัดงานแถลงข่าวเขาก็เตรียมให้ Homecoming ก็เตรียมรถเปิดประทุนให้อย่างดีดีลสถานที่ให้แต่น้องบอกว่าเขาดูแลไม่ดีเนี่ยน้องน้องจะแบบ
อืม อืม
blame ทุกคน ใช่ครับ
พี่แชมป์ตอนนี้พี่แชมป์รู้สึกไงบ้างเพราะว่ามันกลายเป็นเหมือนเรื่องมันเริ่มลามไปแบบเวทีอื่นก็มีการมาโพสต์พาดพิงถึงเวทีแกรนด์ด้วยหรือว่านางงามคนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเป็นกับน้องอ่ะก็รู้สึกเสียใจที่น้องทำแบบนี้แต่เราเรารู้สึกว่าก็เป็นโชคดีของเราครับที่เรามารู้ตัวเราก็ตัดสินใจได้ไวเราก็เลยจึงได้เลือกคนที่อ่ามีคุณภาพมีประสิทธิภาพในการที่ทำรับช่วงต่อตรงนี้ได้ไวขึ้น
อืม อืม
ก็คือเป็น ซี เจ แล้วก็ถามว่ารู้สึกยังไงแชมป์ว่าทุกอย่างแล้วให้เวลาเป็นการพิสูจน์ดีกว่าครับเหมือนเรื่องที่เราผ่านมาในหลากหลายเรื่องในปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมากับ Miss Grand Inter เราเจอหลากหลายเรื่องมากมีทั้งกระแสดราม่าคนมาต่อว่าแม้กระทั่งองค์กรก็หนักคุณณวัฒน์ก็หนักหม่ามี้ก็หนักแชมป์เองก็โดนแต่แชมป์เชื่อว่าทุกอย่างแล้วมันคือบทพิสูจน์ของการกระทำของเราถ้าเกิดเราดีจริงต่อให้เราเจอวิกฤตอะไรเจออุปสรรคแค่ไหนแชมป์ว่ามันไม่มีทางกระทบได้หรอกครับ
อืมสุดท้ายอยากให้แชมป์ฝากถึงแฟนอินเตอร์หน่อยค่ะเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยกับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันก็มีหลายคนที่เหมือนพยายามจะโห่มเนาะเกี่ยวกับดราม่าตรงนี้ด้วย
So for Inter fans, so if you want to know the true story, you just see through any information from our site. So now I already post on Miss Grand International fan page. So I think one day you will know who is the right person and who is the true person one.
พี่แชมป์คะนิดนึงค่ะถ้ามีอะไรอยากจะฝากถึงน้องเขาไหมคะว่าถ้ายังไม่จบอะไรเงี้ยแล้วจุดจบเขาจะเป็นยังไง
จริงๆก็ไม่อยากฝากอะไรถึงกับบุคคลคนนี้แล้วเลยครับแชมป์ก็เลยบอกว่าให้เขาแบบ accept ในสิ่งที่เขาเลือกแล้วสิ่งที่เขาเป็น เพราะแชมป์เชื่อว่ามันก็คือผลของการกระทำครับ สุดท้ายแล้วมันจะวนมาดีหรือไม่ดี มันก็คือการกระทำจากจุดเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ